สวัสดียามเช้าท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศยามเช้าพี่น้องอากาศเย็นอากาศหนาว มืดฝนอยู่เนี่ย หนาวมาสามมื้อแล้วบ่เห็นแสงแดดแสงตะเวนเด้แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝนปล่อยๆพร้อมพี่น้อง มันหนาวลมแล้วมีฝนพร้อม แต่ว่าบ่แห้งปล่อยๆอยู่ เอายายบุญเก็บไข่ไปใส่นี่
เก็บมาไว้
ได้ข่าวเขาเจ้าสั่งไว้ตั้งสี่แผงห้าแผง
สั่งแล้ว
อันนี้ก็เก็บมาบ่
อืมบ่เต็มดอก
เนี่ยเมื่อวานนี่บ่ได้เก็บบ่
บ่เก็บตัวหรือ
เอาเมื่อวานเนี่ยมันไข่ได้ประมาณยี่สิบกว่าฟองแหละบ่มีก็บ่ได้เก็บลืมเก็บแล้วบัดทีนี้ก็บ่มีผู้เก็บทั้งกันไปเก็บเช้านี่พี่น้องแต่ว่าซอแสงก็สั่งไว้สามแผงเพิ่นเฮ็ดเค้กเนาะอันนี้ไข่ใหม่ๆสดๆอันที่ในเทิงเรือจากแผง
เฮ็ดอันเดียวแล้วสองตัวนี้สามตัวนี้
อืมสามแผงเขาบ่เต็มคือบ่ใส่ให้มันเต็มซะเก็บใส่อันเดียวให้มันเต็มเพราะว่าเขาเจ้า
ใช่
สวรรค์ก็จองสามสี่แผงบ่
จาก
เจ้าแสงจองสามแผงก็บ่ได้ดอกพี่น้องช่วงนี้ก็ไข่มันไข่มันน้อยมื้อหนึ่งไข่ได้สิบกว่ายี่สิบกว่าเมื่อวานเนี่ยประมาณยี่สิบสองยี่สิบสามฟองอ่ะนี่เขาจองไว้ก็ยังบ่พอซ้ำเพราะมันบ่ได้มื้อละแผงฝนปล่อยๆเด้พี่น้อง <coughs> หนาวเย็นแต่ว่าพอสายๆมาหัวลมเด้เห็นเจแหล่อยู่ในสวนนางมาหาเก็บหยังบ่หาวคือฝนปล่อยๆบัดที่นี่เออฝนตกหนาวตกห้ามดอกมะม่วงพี่น้องดอกมะม่วงกำลังเป็นเก็บอะไรเจแล่
เก็บมาถั่วมาตำจ้า
เก็บมะถั่วเก็บผักพี่น้องนี่แหละมะเขือเทศก็มีพร้อม
เก็บมากินจ้าเจ้าค่ะ
เครื่องตำมีอาหารเช้าบ่นี่
แม่นหักดอก กินแล้วก็จะได้
เอาแม่น้องเมยไปใส่ซะ
ไปขายหมักถั่วขาย หมัก
บวบ
บวบ แม่
เอาคือไปแต่เช้าแต่ดึกแต่เช้าแท้
เพราะว่ามีเวียกที่ไปเลย
อืม
ทำในบ้าน
แม่น้องเมยนั่นไปขายหมักถั่ว ก็เหลือแต่ยายบุญอยู่ในเถียง เก็บหมักถั่วไปขายแต่เช้าเพราะว่ามื้อนี้น่ะ มันสิมีงานพี่น้องเขาเจ้าก็สั่งหมักถั่วไว้หลายอยู่ เออเมื่อวานนี่เขาเจ้าก็มาซื้อ เขาสิมาเอาแตงโมบ่มื้อนี้ อืม อืม เขาสิมาเอาแตงโมนะวันนี้ เขาเช่าเขาเจ้าสั่งจองไว้ตั้งแต่เมื่อวานพี่น้อง แตงโมกับ นี่แหละเหลือแค่นี้ เหลือแต่หมากปลายมันได้บัดนี้ เก็บไปสามรอบแล้ว อันนี้สิเป็นสุดหมากปลายนะพี่น้อง กะหล่ำกับ กำลังห่อหัวนะจ๊ะ นี่ กำลังห่อหัว แตงโม หมากปลายมัน แต่หมากน้อยมันก็สุก อืม ส่ำนี้แหละ ตอนนี้นะเจ็ดโมงครึ่ง แม่น้องเมยเก็บหมักบวบ หมักถั่วไปขายแต่เด็กพุ่น หมักบวบก็เก็บแทบซุมื้อพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ หมากน้อยมันเนี่ย อืม หลายหลาย เก็บเรื่อยๆ เก็บเก็บแทบทุกวัน หมักบวบ อยู่พื้นก็มี บวบหอมเนาะ อืม อืม เมื่อวานก็เก็บได้กะละมังหนึ่ง แต่เขามาซื้ออยู่สวนก็ สี่สิบบาท ผักอันนี้มันแก่แล้วปล่อยน้ำแล้วบ่ได้รดน้ำปลามันเหลือง นี่กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำมันเป็นหัวนะจ๊ะ เพราะมันอยู่ในช่วงอากาศหนาวเนาะกะหล่ำแท้จริงมันปลูกในอัน เขตฤดูหนาวเด้ หม่องอากาศเย็นแต่ว่าบ้านเฮาก็อากาศเย็นคือกัน ปลูกก็เป็นหัวอยู่ ข้าวโพดนี่เห็นแต่ต้น เก็บหมดแล้วยังเหลืออยู่ที่เขาจองไว้หน่อยนึง ถั่วดินก็ใกล้แล้วพี่น้องเดี๋ยวใบมันเริ่มเหลืองก็สามารถขุดได้ มื้อนี้เขาก็สิเมื่อนห่อข้าวต้มขนมอยู่บ้านยายรุ่นพุ่น มีงานบุญอยู่บ้านยายรุ่น บุญพระป่ามื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อโฮม มื้อห่อข้าวต้มขนม ยาสูบเพิ่นก็ตัดแล้วยังเหลืออยู่หน่อยหนึ่ง หลายคนก็บ่เคยเห็นต้นยาสูบพี่น้อง อันนี้นะคือดอกยาสูบเด้ ดอกดอกยา ยาสูบยาเส้นยาพันนั่นล่ะ ดอกมัน แต่ว่าเม็ดมันก็อยู่ในนี่นี่ นี่ มันเป็นหมากเป็นเม็ดเป็นหน่วยเนี่ย นี่ เนาะ ขุดอิหยังยายลี
โอ้ยกดเอาหัวฟัก
ทรงเป็นหัวน้ำมูอยู่บ่
อืมบ่เป็นปานใดเว้ย
แต่ของคุณยายน่ะเป็นหัวใหญ่ๆ เป็นกอเป็นกออยู่
กด
อันนี้หัวบ่ค่อยใหญ่
ไปดิพี่น้อง กดเอาหัวฟักขึ้นไปไว้ ก็ฝนเงียบๆเงียบๆอยู่
ฝนตก
บ่เป็นหัวปานใดนั่นน่ะ
ฝนตกปล่อยๆ อืม นี่พี่ หัวบ่ใหญ่คือของคุณยายเด้
อือ
ของคุณยายมีแต่หัวใหญ่แล้วปลูกแล้วอันดูแล
กูอยาก มางะมะเงอะอยู่
นี่หัวมันน้อยๆ
อันนี้ใส่ฝุ่นเป็นไรก็
พอดีแล้วใส่แกง
โอ้
ผักก็แก่บ่แล้ว ปลูกสองรอบสามรอบพี่น้อง
แก่บ่ได้นะ
เอาผักชีมาหว่านอีกยายลี่นี่ ผักชีเบิดกินแล้วเด้
จัก
นี่ ขุดๆแล้วหว่านอีกรอบ ปลูกรอบแรก
ว่าจะเอาหัวไปลง
ได้ขุดแล้วหัวผักก็ดี
บ้านอะอยู่ของยายบ่ได้ว่ะ
ขุดแล้วเราก็มัดเป็นจุกเป็นจุกไปห้อยไว้ใต้ตาราง
โอ้หนัง น้ำนั่นแล้วกันสิได้อีกอะ
เอามันบ่ทันได้เหี่ยวบ่ทันได้แก่ทันทีสิขุดตอนนั้นนะ
บ่ทันได้ก้นดอกตอนนั้นน่ะมันก็อันนั้น
ยังเขียวอยู่
อันก็ป้าแต่เฮิงเลยค่ะ โอ้ยายรุ่นก็บ่เป็นปานใดปีน่ะ
นี่ มันยังเขียวอยู่ตรงปลายมันเหลืองก่อน
เออก็ยังหดน้ำอยู่
แต่ว่าหัวบ่ค่อยใหญ่ อันนี้จะเป็นกระเทียม กระเทียมก็ทรงบ่งาม
มันเป็นน้ำดินจ้ะโอ้
อันนี้แหละผักหอมป้อมพี่น้องหรือว่าผักชีนั่นเองมันแก่แล้ว
โอ้ยปลูกไปเฮิงเลย
มันเป็นเม็ดเบิดแล้วเนาะ
เป็นเนื้อ
อันนี้จะเป็นผักชีลาวนี่ดอกเหลืองๆ ผักกวางตุ้งก็แก่ไปแล้ว
แก่บ่ได้กินหยังก็ได้
อากาศเย็นอากาศหนาวอีกแล้ว เอามะเขือพันธุ์หยังของเจ้านี่
จ้า ข่อยอันน่ะซื้อเบี้ยมันเขามาปลูกลองเบิ่ง
นี่นะมันบ่เป็นพันธุ์ของยายรวยใดของยายรวยน่ะพันธุ์ขาวๆอันเขียวๆอ่ะอันนี้มันสีขาวแหม
เฮ้อ อันนี้พันธุ์ขาวๆจักเป็นพันธุ์หยังบุ
มันคนละพันธุ์แต่บ่ค่อยใหญ่เด้นี่
ว่าสิเอาไว้เฮ็ดแนวอยู่ได้ล่ะ
นี่หมากน้อยๆนี่ มะเขือเทศ นี่ อันนี้นะมันเหลืองแล้วแก่แล้ว ต้นยาสูบพี่น้องแต่พอเก็บแล้วตัดเนาะ ตัดแล้วหดน้ำใหม่เนี่ย มันก็สิเกิดแตกขึ้นมาอีกรอบเขาเอิ้นว่า ลูกมัน เนาะ ก็สิได้เก็บอีกรอบ อันนี้คือตัดแล้วเด้ นี่ ตัดแล้วมันก็สิเกิดลูกโป่งแหนงขึ้นมานี่ ก็สิเก็บอีกรุ่นลูก คล้ายๆคือกะหล่ำอ่ะ เขาตัดหัวมันออกแล้วเขาเก็บลูกมันเด้ เก็บลูกมันไปผัด อันนี้ยาสูบเขาเจ้าก็หดน้ำต่อ นี่ ลูกมันกำลังปง พอสายๆมาก็เริ่มร่มแล้ว ผักแก่หมดแล้ว หมักถั่ว หมักถั่วกับเบิดรุ่นแรก ยังเหลือแต่หมากปลายมัน หอมแดงนี่ ปลาน้ำแล้วเศร้าหดน้ำ รอขุดหัวมัน เม็ดผักกาด ลมแล้ว ลมหนาว อันนี้จะเป็นอ่าต้นหอมคุณยาย หอมกระเทียม เป็นหัวได้พี่น้อง นี่ กระเทียมเห็นหดหัวยังบ่ทันได้ขุดเห็นหัวแล้วนี่ เห็นบ่ หัวมันนี่ กระเทียมคุณยาย คุณยายปลูกเอง หอมแดงกันนี่ หัวใหญ่ เบิ่งก่อหนึ่ง ก่อหนึ่งเด้ ตอนปลูกนะปลูกแค่หัวเดียว แต่พอมันแก่มันก็แตกกอเนี่ย ออกดอกพร้อม แตกกอเนี่ย เดี๋ยวมันเหลืองกับคุดแล้ว นี่ เป็นหัวเป็นกออยู่ แต่ว่าปลูกก็บ่ได้ขายดอก ปลูกไว้กิน ในครอบครัว แก่หมดแล้ว คะน้าก็ตั้งแต่ปลูกยังบ่ทันได้กินจักเทื่อ มันแก่แล้วก็หัก ให้มันแตกใหม่ ป่งใหม่ พี่น้องจ๋าได้มาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศ ยามเช้าไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้อง สบายดี หนาวอีกแล้ว ข้าวโพดก็เหลือแต่ฝั่งนี้ยังบ่ทันได้เก็บ